โอเค เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไลฟ์แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วยแนะนำตัวได้ไหมคะว่าชื่ออะไรไปยังไงมายังไง คือเหมือนกับเราก็เพิ่งคุยกันจริงๆจังๆครั้งแรกเนาะพอคุยกันจริงๆติดต่อสมัครเรียนมาวันพุธใช่ไหมคะแล้ววันนี้วันศุกร์ช่วยแนะนำตัวทีค่ะ
ใช่ ชื่อนานาค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีแฟนเป็นคนสวีเดนนะคะ แล้วก็ ยื่นวีซ่า เพื่อที่จะไปอยู่ที่นู่น ตอนนี้ก็รอวีซ่า10 เดือน ก่อนหน้านี้ก็มีติดต่อครูไปว่าแต่ว่าอยากจะเรียนภาษาในระหว่างที่เรารอวีซ่า ก็แต่ว่าแบบมันก็เราก็ยังติดขัดนิดหน่อยว่าเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็ค่ะแล้วเราก็เออ
เข้าใจ
ลองเรียนเองไหมเพราะว่าเราเห็นใครๆก็เรียนเองได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองเรียนเอง ปรากฏว่าเรียนอยู่2-3 เดือน มัน มันไม่รอดอะค่ะคือไม่ใช่ไม่รอดแต่ว่ามันแบบ เราไม่รู้พื้นฐานเราไม่มีพื้นฐาน ค่ะ เราก็เรียนเองแบบ ได้จิ๊กซอว์ทุกอย่างมาหมดเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนทำไมเราไม่เข้าใจมันไม่ใช่สิมันเถียงมันมีข้อโต้แย้งตลอดเวลาเพราะเราไม่รู้เงี้ยค่ะก็เลย เอาลองสักทีเราเสียยอมเสียเงินดีกว่าเสียเวลา ค่ะก็เลยติดต่อครูอีกทีนึงหลังจากที่ลองเรียนเองแล้ว2-3 เดือนเนี้ยค่ะก็เลยลองติดต่อครูอีกทีนึงพอดีว่าจังหวะคุณครูเปิดคอร์ส สอนเรียนรอวีซ่าพอดีก็ได้จังหวะประจวบเหมาะอะไรพอดีเลยค่ะก็เลยสมัครเรียนกับครู ค่ะ
แล้วช่วยเล่าประสบการณ์หน่อยค่ะว่าเพราะว่าเป็นเรื่องน่าสนใจมากเพราะว่าเคสนี้เป็นเคสที่น่าสนใจคิดว่าหลายๆคนก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะคะคิดแบบนี้เหมือนกันก็ลองมันมีของฟรีก็ลองเรียนฟรีก่อนสิอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ เยอะมากใน
แล้ว
YouTube <chuckles> ค่ะ
แล้วอะไรทำให้ตัดสินใจว่าเฮ้ยยอมควักตังค์ยอมเสียตังค์มาเรียนทำไมคะเพราะว่าลองเรียนฟรีแล้ว2-3
ค่ะ
เดือนอะไรเป็นตัวตัดสินใจช่วยให้ตัดสินใจมาเรียนคะ
เพราะว่า เราไม่รู้พื้นฐานเราไม่มีพื้นฐาน คือพอเราเรียนในเน็ตอ่ะมันมีให้เราทุกอย่างมันมีแบบฟอร์มที่มันสำเร็จรูปมาแต่ว่า ถ้าเราอยากได้อะไรที่มันสมมติว่า ฉันกำลังกินข้าวมีประโยคสำเร็จรูปมาแต่เราอยากจะพูดให้มันละเอียดแบบว่าใช้ประโยคนี้แต่แตกออกไปอีกเนี้ยเราใช้ไม่เป็นเพราะเราได้แบบฟอร์มสำเร็จรูปมาเรามีทุกอย่างสำเร็จรูปแต่ว่าแล้วถ้าเราอยากจะพูดที่มันนอกเหนือกว่านี้ล่ะเราจะพูดไม่ได้แล้วเราก็ไม่รู้ว่าอ่านยังไงทำไมมันถึง หนูมีปัญหากับการอ่านมากหนูพยายามอ่านแต่หนูก็ไม่เข้าใจว่าอย่างเช่น อ่าน อ่านต้องออกเสียงยอยักษ์กอไก่ใช่ค่ะคือเรามีปัญหามากก็ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันต้องอ่านอย่างไหน ค่ะ
ใช่คีย์มันคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไง
นี่
<chuckles>
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะต้องอ่านแบบไหนทำไมล่ะก็ มันก็ต้องอ่านแบบนี้นะเราคิดอย่างนี้อะค่ะแต่พอเราไปฟังเสียงอ้าวเขาไม่ได้อ่านอย่างนี้แล้วเราทำยังไงคือมันเหมือนสเปะสปะหาทางไม่ถูกเลยอะค่ะจนเอาลองเสียเงินเรียนดู อย่างน้อยก็ได้รู้แล้วก็พอได้มาเรียนกับครูก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ มันต้องเรียน <chuckles> มันต้องเรียนคือมันต้องมีพื้นฐานเหมือน เราต้องปูพื้นมา มีการเรียนพยัญชนะมีการเรียนสระเมื่อก่อนคิดว่าพยัญชนะกับสระไม่สำคัญเรารู้เป็นคำก็ได้เดี๋ยวเราก็ผสมเองแหละแหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดอย่างนี้แต่พอมามันไม่ใช่
โอ้โฮเป็นคนสรุปได้ดีมากเลยค่ะที่ว่าจริงๆแล้วความรู้ฟรีมันมีเยอะมากเลยนะคะโลกนี้เนี่ยมันไม่ได้ขาดข้อมูลนะโลกนี้มีข้อมูลแล้วมีข้อมูลเยอะมากแต่ว่าข้อมูลเนี่ยมันสะเปะสะปะมันเหมือนเราไปเก็บชิ้นจิ๊กซอว์มาแต่เราไม่รู้ว่าอันไหนมันอยู่ชุดไหน
ค่ะ ค่ะ
คือมันมาจาก 4กล่อง5กล่องแล้วไม่มีใครมาแยกให้เราดูว่าอันนี้มันเป็นกล่องนี้นะอันนี้มันเป็นกล่องนี้ควรจะเริ่มจากตรงนี้ควรจะเริ่มจาก
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เหมือนเราต่อจิ๊กซอว์ถ้าเราไม่หามุมก่อนเราจะรู้ได้ไงว่าตรงกลางมันอยู่ตรงไหนมันอยู่มุมไหนมันอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาอะไรเงี้ยเราก็เออฉันก็ต่อไปเริ่มแต่ถ้าคราวนี้พอมาเรียนกับครูเราเหมือนมันมีกรอบให้เราแล้ว เราเอาตรงเนี้ยไปแปะตรงนั้นนะไปแปะตรงแล้วมันก็จะสำเร็จ แล้วก็แบบคือหนูว่าเชื่อครูเลยว่าต่อให้เราเรียนคือเราเรียนเองแต่ว่า มันอาจต้องใช้เวลา7-8 ปี9 ปี10 ปีคุณอาจจะ เรียนคุณเรียนได้ เจ็ดแต่ใช้เวลา7-8 ปี9 ปี10คุณแต่คุณต้องมันต้องใช้เวลานานมากอะค่ะ แต่ถ้าเรียนกับครูอะหนูมองว่า มันแป๊บเดียวจริงๆอะหนูเรียน2 วันเมื่อวานวันซืนแล้ววันนี้เออมันอ่านออกแล้ว
<laughs> เรียน2วันค่ะท่านผู้ชมเรียน2วันแล้วแบบเออหนูอ่านออกแล้ว
<chuckles> หนูอ่านออกแล้วหนูสะกดได้แล้วไม่น่าล่ะทำไม สงสัยมันบางอย่างอย่างเช่นแบบอย่างตัว เค มาเจอตัวโออย่างเงี้ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นคอควายใช่ไหมคะแต่พอมันมาเจอสระมันจะเปลี่ยนเป็นชอช้างอ๋อ เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
มันไม่เข้าใจใช่ใช่
ใช่แล้วพอได้หลักแล้วมันจะง่ายมากคืออันนี้คือเสียงของคนที่เรียนเองมา2-3เดือนแล้วก็มาเข้าคอร์สครูเรียน2วันเนาะ 2วันยังไม่เต็มด้วยซ้ำนะคะ2วันยังไม่เต็มแล้วดูคลิปไปกี่คลิปคะเมื่อเช้าน่ะน่าจะเป็นคลิปที่6ที่คุณเขียนมาว่าอ๋อหนูอ่านออกแล้วครู
ค่ะใช่ 2 วันใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ อ๋อ ใช่หนูพอถึงที่เราอ๋อนี่แหละค่ะแบบอือหื <chuckles> เหมือนเราปลดล็อกว่าเฮ้ยในที่สุดมันอ่านออกแล้ว มันดีกว่าการที่เรามานั่งจำคำเป็นคำๆนะคะหมายถึงว่า
ใช่
เราจำคำนี้คำนี้คำนี้เราจำได้100คำอ่ะแต่เราจะผสมไม่ได้เราจะอ่านไม่ออกถ้ามันไปเจอกับตัวนี้ตัวนี้มันจะตันแต่ถ้าเราอ่านออกตั้งแต่แรกอ่ะมันจะ
อืม
smooth ไปแบบ เป็นประโยคเป็นสามารถว่าฉันสามารถคิดประโยคได้เองโดยที่ไม่ต้องมีแค่ pattern อย่างเงี้ยค่ะใช่ ตอนนี้เรียนถึงคลิปที่8ตื่นเต้นค่ะครูหนู
ว่องไวมากค่ะ <chuckles>
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าพอเรายิ่งเรียนแล้วเราสนุกแล้วครูสอนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ กระทัดรัด
เสียงกลับมาหรือยังคะขอโทษครูลืมปิดโทรศัพท์ค่ะเดี๋ยวอีกรอบนึงพอยิ่งเรียนแล้วมันยิ่งยังไงคะ
อ่ะมาละมาละ อ่า มันยิ่งสนุกแล้วมันรู้สึกว่ามันกระทัดรัดมันง่ายมัน เขาเรียกอะไรมัน เนื้อเนื้อค่ะไม่เนื้อเนื้อเน้นเน้นมาว่าโอเคเข้าใจง่ายมาอย่างนี้อย่างนี้ไม่แบบไม่ได้น้ำแบบ ฟังแล้วจะสับสนแต่เราเอาแบบสั้นๆได้ใจความอย่างที่ครูบอกเลยค่ะอะไรที่แบบว่าสำคัญเราก็จำมันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในสมองจริงๆ รู้จำคำนี้เลย
แสดงว่าเขาดูคลิปจริงๆคนนี้ดูคลิปจริงๆว่า
ใช่คือสำ ค่ะ มันเราไม่ต้องเก็บมันเลยที่มันไม่สำคัญให้มันรกสมองเราเอาที่สำคัญมาแล้วมันก็ได้แบบเป๊ะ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 อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ยัง
ดีใจมากเลยคืออันนี้ครูลืมไปแล้วนะว่าครูบอกอย่างนี้ในคลิปบอกว่าจำเฉพาะที่สำคัญเพราะว่าครูเป็นคนความจำสั้นมากความจำน้อยมากเพราะฉะนั้นครูจะต้องคัดเฉพาะแก่นๆเท่านั้นเลยไม่งั้นครูจำไม่ได้
ใช่ ค่ะใช่ มันดีมากสำหรับคนที่แบบมันแบบบางคน เวลาไม่เยอะแต่อย่างครูจะอยู่คลิปที่ประมาณ30-40 นาทีต่อคลิปเราก็จะโอ้โหพอดีเลยแล้วสมองเรามันรับได้เต็มที่ไม่เยอะไปไม่น้อยไปแล้วแบบเนื้อเน้นๆ ใช่หนูชอบมากหนูกำลังแบบ เออใช่แล้วแหละตอนแรกหนูถอดใจไปแล้วนะคะครู <chuckles> ตอนเรียนเองถอดใจ
เล่าเล่าเล่า
ตอนเรียนเองเนี่ย ฉันคิดว่าฉันมีความรู้เยอะแยะฉันไป เก็บเอาตรงนู้นตรงนี้ก็ได้แล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เรียนเองได้นู่นนี่นั่น พอเริ่มเรียนมันเริ่มถอดใจมันเหมือนทำไมเราอ่านอย่างเงี้ยแต่ทำไมเวลาคนอื่นเขาอ่านออกเสียงอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สิแล้วเราจะรู้ได้ยังไงโอ้โหถอดใจเอาไงดีก็ไม่กล้าบอกแฟนด้วยค่ะว่าแบบถอดใจแล้วแบบ มันยากเหลือเกินก็เลยเอา พอดีไล่คลิปดูแล้วก็มาเห็นเราหนูเคย ติดต่อคุณครูไปอะไร อย่างเงี้ยก็เลยเรียน สักตัว พอมาเรียนก็ กลับมามีความรู้สึกว่า สนุก สนุกเหมือนเดิมสนุกขึ้นทำให้เราอะอยากเรียนอยากเรียนทุกวันเพราะว่าเราเริ่มสนุกกับการเรียน ค่ะ เริ่มสนุกกับการเรียนกับครูแล้วก็ ครูจะแบบครูสอนดีครูจะมีอะไรที่แบบ ให้เราเข้าใจง่ายเข้าใจง่ายๆอย่างเช่น ตอนนี้หนูเรียนถึงประโยคที่ว่าใช้สองพยางค์สามพยางค์อย่างครูก็จะบอกว่าไม่เราจะไม่เน้นคำว่าฉัน ยก ครูจะไม่เน้นคำว่าฉันเพราะเวลาเราพูดเนี่ยเราจะไม่เน้นแต่ถ้าพูดแล้วฉัน กินข้าว มันจะแปลกเนี่ยมันทำให้เราอ๋อเข้าใจแล้วเออมันต้องเป็นอย่างนี้นะเข้าใจมัน เข้าใจถึง เขาเรียกอะไรอะคะ เวลาใช้จริง ใช่หนูเข้าใจหมดเลยมันถ้า มันได้เยอะมากๆจริงครูค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่คนที่เสียตังค์มาเรียนนะคะ
คุ้ม
แล้วเพิ่งมาเรียนได้2วัน แล้วไม่ได้เป็นหน้าม้าด้วยนะคะ เพราะเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
ใช่
<chuckles>
ไม่รู้จักกันมาก่อนตอนแรกเอาจริงๆคุณครู
เมื่อเช้าครูดีใจ
ตอนแรกอะคือแบบ เอาพูดตรงๆคือแบบว่าเหมือนเราก็คนเราจะเสียเงินหมื่นเนาะเสียเงินหมื่นเราก็คิดน่ะหรือ7-8 พันก็เราคิดว่าเอ้ยมันจะคุ้มไหมอ่ะมันจะได้ไหมมันจะดีไหมแล้วเราจะเรียนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลังเลแต่พอเนี้ยเรา มันคุ้มจริง มันสมควรเรียนมันสมควรที่จะต้องเรียนเพราะว่าถ้าไม่เรียนคุณจะไม่รู้พื้นฐานแล้วคุณก็ เสียเวลาค่ะหนูมองว่าเราเสียเงินส่วนนี้แต่ เราไม่ต้องเสียเวลา7-8 ปีเพื่อเรียนแบบ เยอะแยะ แต่เราเรียนแค่แบบเนี่ยแหละพอเราได้พื้นฐานแล้ว เหมือนหนูเคยได้ยินมาว่าถ้าเราเริ่มต้นถูกอะค่ะต่อไปมันก็จะถูก แต่ถ้าเราเริ่มต้นผิดอะมันตั้งแต่
ถูกต้องติดกระดุมเม็ดแรกถูก
ใช่ใช่ค่ะถ้าติดกระดุมเม็ดแรกถูกมันก็จะถูกมาตั้งแต่ต้นเราก็เลยรู้สึกอ๋อใช่ตอนแรกฉันผิด <laughs> ฉันผิดฉันพยายามเรียนเองทุกอย่างมันไม่ได้
ไม่เป็นไร
แต่ก็
ค่ะ แล้วครูบอกว่ายังไง
ดีใจดีใจได้เรียนกับครูแล้วก็
พอ พอคุณติดต่อครูมาแล้วเล่าให้ครูฟังเล่าแบบว่าเรื่องราวให้ฟังว่าหนูไปลองเรียนเองแล้วเนี่ยแล้วครูบอกว่ายังไงนะครูบอกว่ายังไงคะ ว่าไม่เป็นไรไปลองแล้ว
บอก เรียน
ลองแล้ว
ใช่ไปลองแล้วใช่ไปลองแล้วก็แบบเป็นประสบการณ์เราก็จะได้รู้ว่าลองผิดถูก ค่ะ
ใช่ใช่ทุกอย่างที่ทำไปอ้าวครูลืมปิด
แล้วก็ลองแล้วเราก็ ไม่รู้ใช่ค่ะ
ใช่ใช่คือถ้าสมมติว่าคือเราไปลองมาแล้วเลือกทางนี้แล้วแล้วเราก็เห็นผลเองแล้วแล้วเราก็มาทางนี้เราก็จะได้แบบเดินอย่างมั่นใจมุ่งไปเลยคือเรามีตัวเปรียบเทียบไงคะซึ่งครูคิดว่าเป็นประโยชน์ที่ไปลองเรียนเองนะก็เป็นประโยชน์ไม่ได้เสียเปล่านะแล้วอีกอย่างหนึ่งคิดว่าพอมาเรียนเป็นระบบได้หลักการแล้วกลับไปดูของเก่าที่ไปดูคลิปฟรีล่ะคุณจะเก็บความรู้ได้แล้วคุณจะรู้ว่าอ๋ออันนี้ถูกอันนี้ผิด
ค่ะ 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 ค่ะ
คือถ้าเรารู้หลักการแล้วเราจะวิเคราะห์ได้ว่าอันนั้นถูกอันนั้นผิดแล้วเราจะได้คัดว่าเราควรจะเสพอะไรด้วย แล้วเราจะได้คำศัพท์ด้วย คิดว่าที่เราคุยกันว่าเอ๊ะอย่างครูจะคิดว่าการเรียนหลักการเนี่ยมันเหมือนกับเราสานตะกร้า
ค่ะ
ถ้าเรายิ่งรู้หลักการถ้าเรารู้หลักการน้อยตะกร้าตาเรามันก็จะห่างๆใช่ไหมเราจะไปเก็บผลไม้ไปเก็บอะไรไปเก็บคำศัพท์มันก็เก็บไม่ได้เยอะแต่ถ้าเรารู้หลักการมากยิ่งขึ้นตาตะกร้ามันก็จะถี่ขึ้นเราก็จะเอาตะกร้านี้ไปเก็บคำศัพท์
ค่ะ ใช่ ตอนนี้เหมือนหนูก็ว่าเออฉันเริ่มมีฐานตะกร้าแล้วนะไอ้ที่ มีมันแบบเริ่ม เริ่ม เริ่มที่จะสวยงาม แต่ก่อนหน้านี้คือแบบ โอ้ยมันเละมันโอ้โหมันยากมากเลยค่ะในสมองหนูมันแบบ เละตุ้มเป๊ะไม่มีทั้งฐานตะกร้าอะไรก็ไม่รู้เก็บอะไรก็หล่นหล่นมันเหมือน เราจับอะไรไม่ได้อะค่ะจริงๆมันควรจะได้นะแต่กลายเป็นว่าที่เราเรียนมา2-3 เดือนเนี่ย มันเหมือนจะได้แต่มัน ไม่ได้อะค่ะมัน แล้วมันก็ เรียบเรียงไม่ถูกแต่พอเรามาเรียนปุ๊บมันจะเป็นระบบเป็นระเบียบ มันจะมีเป็นขั้นๆไป ค่ะครู แล้วมันก็สนุกเล่นกับครูสนุกเราทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย
<giggles>
เรามันดีนะที่เราไม่ได้ถอดใจ
อ๋อ มีหลายคนที่ถอดใจ
ค่ะ
มีหลายคนแบบร้องไห้จะย้ายกลับเมืองไทย มีคนที่มาอยู่ที่นี่แล้ว แล้วไปเรียน SFE แล้วแบบ
ใช่
เรียนไปไม่รู้เรื่อง เรียนไปไม่รู้เรื่อง จะกลับบ้านละ ติดต่อครู Magrood มา แล้วครูก็ช่วย มันจะมีคอร์สแดง คอร์สระดับสูงขึ้นไป ติวการบ้าน ช่วยเขารู้จักจะ2-3อาทิตย์ เขาก็แบบ โอ้โห หลังจากนั้นสนุกค่ะ ตั้งตารอจะไปเรียน SFE เพราะว่าพอเราเรียนเข้าใจ แล้วมันสนุก อืม
ใช่ใช่ครูอย่างนั้น เลยตอนแรกถอดใจร้องไห้นะแต่ก็ไม่อยากจะบอกแฟนจะทำยังไงดีไม่อยากไปอยู่สวีเดนแฟนก็ไม่ย้ายมาอยู่นี่ด้วยคิดวิธี จนพอมาเรียนพอแล้วก็ตัดสินใจ เสียเงินเสียเวลาเสียเงินก็ได้เอาลองดูสักตั้ง แล้วมันก็จะเออใช่แล้วแหละเนี่ยแหละมาถูกทางแล้วนะ อะไรเริ่ม มันก็ทำให้เราแบบอยากเรียนทุกวันทุกวัน
ดีค่ะ เพราะการที่เราจะทำอะไรให้ก้าวหน้าเนี่ยนะคะ คือเราจะต้องสนุกกับมัน แล้วอย่างครูสอนมาครูสอนภาษาสวีเดนมานานมาก แล้วเราก็ยิ่งสอนแต่ละครั้งแต่ละคอร์สที่สอนไปมันเหมือนแบบแก่นมันจะสั้นลง เมื่อก่อนคลิปครูยาวมากเลยนะ ครูเป็นคนพูดยาว แต่ว่า คุณโชคดีที่คุณมาเจอคลิปสั้น คลิปประมาณ30นาทีกำลังพอดี ขอบคุณมากที่พูดมา เพราะว่าครูก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองให้ เพราะยุคนี้มันเป็นยุคที่ข้อมูลมันเยอะ แต่คนที่จะ ไปเร็วกว่าเพื่อนก็คือทำยังไงให้มันสั้นและเข้าใจง่ายที่สุด อืม เอ๊ะ เมื่อเช้าเราคุยกันถามเพราะว่าเมื่อเช้าครูตื่นขึ้นมาแล้วเห็น
บางทีแบบหนูมองว่าเขา ค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ ฮัลโหลคุณได้ยินหนูไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ ได้ยิน อือหือ เชิญค่ะ เชิญคุยได้เลย ครูได้ยินครูอยู่ค่ะ ครูได้ยินคุณอยู่ค่ะ
ค่ะ เมื่อเช้าที่เรียนแล้วหนูก็บอกว่าหนูอ่านออกแล้วตอนแรกก็อย่างที่บอกหนูอ่านไม่ออก ค่ะ แล้วพอตอนเนี้ยเราออกแล้วโอเคเราเข้าใจ ค่ะ ดีมากค่ะ
<laughs> แล้วก็แบบพลังบวกอย่างนี้พอเมื่อเช้าครูตื่นขึ้นมาเห็นคอมเมนต์ครูแบบโทรหาเลยแบบครูก็ดีใจด้วยค่ะ คือแบบดีใจในความรู้สึกของคนที่มันแบบปลดล็อกน่ะ มันโล่ง มันโล่ง
ปลดล็อก มันโล่งเออ หนูเหมือนคนอ่านหนังสือไม่ออกแต่อ่านหนังสือออกมันเหมือน เออมันรู้แล้วนี่แหละนะแบบ ดีใจมากจริงๆค่ะเมื่อเช้า แล้ว
<laughs> อ๋อ แล้วเราก็เลยโทรคุยกันก็เลยแบบเราก็ดีใจเนาะเราก็อยากจะแบบเป็นส่วนหนึ่งอยากมีส่วนร่วมในความยินดีตรงนี้ว่าโอ้ยเขาปลดล็อกของเขาได้แล้วเขาปลดล็อกของเขาได้แล้ว แล้วตั้งเป้าคืออะไรคะครูบอกว่าถ้าดูคลิปครบ16คลิปครูจะส่งอีบุ๊กให้ก่อนกะว่ากี่วันคะจะครบ16คลิป
คิดว่าน่าจะจบพรุ่งนี้ค่ะ จบพรุ่งนี้
โอ้ จบภายใน3วัน ดูคลิปจบภายใน 3วัน
ค่ะ
โอเคแล้วเอ๊ะ
ค่ะ เพราะว่าคือหนูก็
ตอนแรก
อะไรนะคะคุณครูว่าอะไรนะคะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
คือหนูทำงานก็คือเปิดร้านไอศครีมร้านขนมหวานช่วงที่เราไม่มีลูกค้าเนี่ยเราก็เปิดเรียนเปิดฟังอย่างน้อยคือแบบว่า ให้ได้ยินเสียงครู ให้ได้ยินเสียงครูพูด มันแล้วมันก็จะเคยชินอย่างเงี้ยค่ะแล้วรอบแรกเนี่ยเราเรียนก่อนเราก็ฟังตอนแรกหนูเรียนไปแบบเรียนแล้วจด เรียนแล้วจดแต่ครูบอกว่าอย่าเพิ่งจด <laughs> ให้เรียนก่อนให้เข้าใจก่อนค่อยจด
เหมือนสัญญาณครูจะหายโอ
โอเคหนูก็เลยตอน
้ โอเค โอ้เดี๋ยว โทษนะคะสัญญาณเน็ตครูแย่เดี๋ยวครูลงไปข้างล่าง
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้ามากันอีกครั้งได้ไหม
ได้ค่ะครู
ได้ไหมครูอาจจะส่งลิงก์ใหม่ให้ขออภัยเดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่ขออภัยมากๆครูเข้าไปใกล้เน็ตก่อนบ้านชนบทชนบท <laughs> เดี๋ยวคุยกันอีกรอบค่ะเรื่องเดิมเดี๋ยวคุยกันอีกรอบโดยเน็ตดีกว่าเดิมสักครู่ค่ะสักครู่ค่ะ
ได้ค่ะครู ได้ ได้ค่ะ <laughs> ได้ ได้